พูดถึงเรื่องทานนะคะ อย่างหนูอ่าเอา วิทยุไปให้ป้า ป้าก็เป็นผู้
อ่า
อ่าผู้มีอุปการะเลี้ยงดูใช่ไหมคะ แต่เขาก็ป่วย แต่เขาก็ไม่ฟัง แล้วทีนี้เราก็เพิ่งรู้ว่าเขาไม่ฟัง เพราะต่อหน้าเราเขาบอกว่าเขาจะฟังอ่าแล้วเราก็เลยเกิดเวทนาทุกขเวทนาขึ้น เพราะว่าเพิ่งมารู้ว่า ลูกชายเขาเอา memory หนูออก แล้วก็เอาไปเปิดเพลง
อืม
อ่าหนูก็เลยรู้สึกว่า หนูเป็นทุกข์อยู่สองวัน
อืม
เพราะเรายึดมั่นถือมั่นในทานที่เราให้แบบเพื่อเราหวังผลให้ผู้ที่เรารู้สึกรักอะไรเงี้ยเขาได้ในสิ่งที่เราให้
อืม อ่า
แต่ ก็กลายเป็นว่ามันสูญเปล่า ก็เลย ก็เลยถามเขาว่าถ้าไม่ฟังตอนนี้จะฟังตอนไม่ได้ยินหรอ เราจะมีเหตุให้ได้ฟังไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เขา
อืม
แต่ว่ามันก็แบบเวทนาของเรา มันยังแก่กล้าอยู่ในการยึดมั่นถือมั่นตรงนั้นนะคะ ยากที่จะ เพราะว่ามันเป็นคนใกล้ตัว
ปัญญาก็ได้แค่นั้นไง ศรัทธาอินทรีย์ก็ได้แค่นั้นรวมๆแล้ว ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
ก็อย่างที่พระศาสดาบอกว่าความรักไงคะ ความรัก เรารักในญาติพี่น้องเราก็ยึดมั่นถือมั่น
อืม
ยิ่งรักมากเราก็ยิ่งผูกพันมาก ยิ่งสลัดยาก
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ก็เลยบอกว่าเออถ้าเขาไม่ฟังเก็บไว้นะ เดี๋ยวเผื่อมีคนอื่นอยากฟัง แล้วก็เผื่อมีโอกาสเปิดให้เขาฟังตอนเขาสิ้นลม
อืม
ก็
เห็นไหมว่าถึงแม้จะมี วิทยุน้อยก็ มีโอกาสที่จะไม่ได้ฟังนะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ชัวร์ๆก็คือต้องสั่งสมสุตตะ คือ memory อยู่ในใจเราเลยอยู่ในหัวเราเลยนะอันนั้นน่ะชัวร์สุดอืม
ก็ก็ถึงหนูถึงได้บอกว่า ถ้าอาศัยอย่างเดียวไม่ได้ ญาติก็ต้องมีส่วนที่จะอนุเคราะห์เขาด้วย อย่างสมมติว่าโรงพยาบาลมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เขาจะไม่ได้ฟังเพราะกฎของโรงพยาบาล
อืม
แต่ญาติถ้าถ้าญาติ confirm ถ้าญาติจะทุลังหรือว่าจะ เอ่อยึดมั่นถือมั่นว่าจะให้เขาฟังยังไงโรงพยาบาลก็ต้องตามใจญาติ แต่ว่าถ้าเราเจอใช่
ใช่มันเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยนะ
ใช่ค่ะ
ที่จะได้อะไรเนี่ย
ใช่แต่ประเด็นอยู่ที่ญาติ
อืม
อย่างหนูเนี่ยครอบครัวหนูมีหนูคนเดียว ก็คือ
อืม
ต้องรอเปิดให้คนอื่น แต่ถ้าคนอื่น อ่าตายหลังหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเขาจะได้รับไหมเพราะส่งอะไรให้ก็คือ
อืม อืม
ยังไม่รับ บางทีก็เอาไปทิ้งแล้วเอาอย่างอื่นมาแทน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะหนูก็พยายามส่งให้อย่างเงี้ยแต่ก็
อืม
ไม่เป็นไรเราส่งไปก่อน
เขาก็สงสารเราอะ <laughs> เราก็สงสารเขา <laughs> นะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ความสงสารของใครเป็นสัมมาเป็นมิจฉา อืม <laughs> มองภาพรวมแล้วมันก็เป็นกรรมเนาะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม อ่าก็ต้องวางจิตไปตรงนั้น พระองค์บอกไงว่าถ้า ถ้าเราพิจารณาว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเนี่ยพยาบาทจะละไป เราก็จะไม่พยาบาทเขาเพราะอืมมันก็เป็นกรรมของสัตว์ เพราะถ้าเขามีกุศลกรรมที่ดีมันก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้น นะ นั่นก็เป็นวิบากของแต่ละคนที่จะเจอในแต่ละแบบ นะ <coughs> ยากใช่ นะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนที่เรา ศาสนาพระธรรมสัทธรรมจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลกพระองค์จึงบอกเกิดขึ้นได้ยากไง เต่าตาบอดเลยล่ะ จนตายจะเปลี่ยนได้สัก นิดหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม เออต้องโหใช้กี่รุ่น ของชั่วคนนะ อืม ก็ไปนอนรอดูสุตวาท <laughs> ดูที่จะไปได้ถึงไหนอืม อืม ใช่ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆนะ ว่าคนหนึ่งเนี่ยจะไปสู่อบายทุกขติวินิบาตหรือจะรอด คุณยังใช้ความเห็นคุณไม่ยอมความเห็นพระพุทธเจ้าเลยนะ เออ ใช่
มีโอกาสได้มาแก้มือ
อืม ใช่ ใช่ใช่ ใช่นะ โอ้ถ้าไม่ถ้าไม่ยืนหยัดนี่เสร็จเหมือนกันเนาะ เลยมองเหมือนนะโอ้โหแต่ละรอบๆมารทั้งนั้นเลยนะเนี่ย <laughs> อ่า อ่า
ที่ถูกทางนะครับ
อ่า
ถูกต้องแล้วนะครับ
อืม อืม
เป็นกำลังใจให้และก็ยืนหยัดในคำของตถาคตนะครับคือพุทธวจนะนะครับสำหรับผู้ผู้มีพระคุณต่อเรานะฮะคือบุปการีนะครับ
อืม
พ่อแม่ของเราในสำคัญที่สุดนะฮะ ภายในชาตินี้ผมก็ไม่รู้ว่าชาติหน้า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่สะสมสุตตะจริงๆถ้าเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าถูกไหมฮะตกไปในห้วงของอบาย นะครับไปได้โชคดีนะคิดว่าโชคดีได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน <laughs> ไปเป็นหมาของใครสักคนนะลองนึกเอาสิฮะหลับตาปิ้งรู้สึกตัวอีกทีถ้าสมมติระลึกชาติได้เนี่ยโอ้จะเสียใจแค่ไหนฮะลองนึกเอานะ
อืม อืมอืม
ลองนึก สาธุอาจารย์ครับ
ใช่ไหม อุตส่าห์มาฟังธรรมใต้ศาลาไม้เปิดว่าเอ้าหางโผล่ <laughs> โอ้โอ้ตายละ งานนี้ โอ้โหพลาดไม่สั่งสมสุตตะใช่ไหม เออ หรือคอยแต่จ้องจับความผิดพลาดของผู้แสดงธรรมด้วยจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้าง <laughs> พลาดเลย ใช่ไหม เออ พระสัทธรรมไม่สนใจโอ้โห มันก็เป็นวิบากเขาที่มาบังนะ วิบากเขาที่มาบังเขาคงทำกรรมอะไรมาไว้จึงทำให้ให้เกิดวิบากอย่างนั้น อืมก็ไม่เป็นไรหรอก ค่อยเป็นค่อยไป เราก็ เราก็ดึงด้วยการปล่อยวางอะเนาะ ก็ ดึงแบบสบายๆ นะตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งบางทีถ้าเราถ้าเรามี เจโตปริยญาณเนี่ยสมมุติว่าอีกสิบปีเขาจะแบบว่าโอ้โหเข้ามาสนใจแบบดีมากเลย แต่ก่อนสิบปีเนี่ยเขาไม่สนใจเลย เราก็จะไม่ทุกข์ แต่เพราะเราไม่มีเจโตปริยญาณเราก็โอ้โหไอ้สิบปีนี่ทุกข์มากทำไมดึงมันไม่มาทำไมไม่มาทำไมท่านไม่มา <laughs> ใช่ไหม แต่ท่านอาจจะเก็ตตอนสิบปีที่ผ่านไปก็ได้ ซึ่งมันไม่แน่นอนใช่ไหม เนี่ยโยมลองฟังพระสูตรนี้ก็ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอดีตอนาคต นะปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายจักขุที่เป็นอดีตเป็นทุกข์ หูที่เป็นอดีตเป็นทุกข์ จมูกที่เป็นอดีตเป็นทุกข์ ลิ้นที่เป็นอดีตเป็นทุกข์ กายที่เป็นอดีตเป็นทุกข์ ใจที่เป็นอดีตเป็นทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในจักขุที่เป็นอดีต แม้ในหูจมูก ลิ้นกายนะก็ไล่ไปทุกอายตนะ นะ ภิกขุทั้งหลายจักขุที่เป็นอนาคตเป็นทุกข์ หูที่เป็นอนาคตเป็นทุกข์จมูกที่เป็นอนาคตเป็นทุกข์ลิ้นกายใจ แล้วก็รูปเสียงกลิ่นรส นั่นเป็นอนาคต ภิกขุทั้งหลายจักขุที่เป็นปัจจุบันเป็นทุกข์ หูที่เป็นปัจจุบันเป็นทุกข์ นะจมูกลิ้นกายใจที่เป็นปัจจุบัน ก็เป็นทุกข์หมด นะ อันนี้ก็จะ เป็นมุมที่ แปลกขึ้นมานิดหนึ่งนะจะตรัสเรื่องของ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เป็นทั้งในอดีตอนาคตแล้วก็ปัจจุบัน โยมจะเห็นการเรียงกัน นะ ว่าสิ่งที่ไม่เที่ยง จะเป็นทุกข์ คือแตกสลาย นะ สภาพที่ไม่แตกสลาย ก็จะเป็นอนัตตาไม่ได้ เพราะมันไม่แตกสลายเช่นอสังขตาธาตุ มันก็จะเรียกว่าเป็นอนัตตาไม่ได้เพราะมันไม่มีตั้งแต่ตัวตนขึ้นมาให้แปลเปลี่ยนให้ดับ ก็จะไม่มีตัวตนที่ถูกว่าเป็นอนัตตา นั่งสมาธิก่อนไหม